บังจ่า เนี่ยมันอยู่ในรูบังจ่า ลงเลยไหม
Sorry ass DJ.
โย่ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนบังลอ วันนี้เรามาเซียนปลากัดทุกคน
ครับ
วันนี้เรามาแหล่งเด็ดและลาว
เด็ดและลาว
บอกแล้วอย่าบอกบังเอียดร้าง มาทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวเด็ดหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลย นั่นล่ะ ถุงลนยนต์ บังวิบ บังวิบ หน้าถุงลนยนต์ ไปทุกคน มาดูกันว่าเราจะได้ปลาเปล่า นั่นล่ะถุงตั้งมองเงิน หาโหวตอะไร เบอร์บังวิบไม่ใช่ตาในตาโหวต บังวิบตักพักเดียว ไปทุกคน ไปทุกคน ใช่ เล็กเดียวเลย สดๆ ร้อนๆ เลยใช่ไหม
บังแน่
บังแน่นอน ข้างบนนี้เนี่ย มันเห็นว่ายังตัว ช้อนเลยอ่ะ บังวิบ เอา เอา
ไม่เชื่อเรา
ไม่เชื่อเรา
ไม่มีปลิง
หรือว่า เออ ไม่มีปลิง ใช่ ถูกต้อง หรือว่าบังเล่
ไม่มีปลิงทั้งสามเลยนะ
หรือว่าบังเล่นู้นมาแล้ว บังเล่ช้อนแล้วบังจ่า
ไม่มีปลิง ไม่มีปลิง
แลทีที่บังเล่ช้อนแล้วยัง เห็นสาไอ้นู้นแล้วบังจ่า สาเตียนเตียน บิสมิลลาห์ทุกคน ดอกแรกของเราจะติดหรือเปล่า มาดูกัน โอ้ย ดำปืด ดำปืด หล่อดำปืดจริงไงบังจ่า เออ ไม่ลึกทุกคน หล่อทุกคน เออ เราต้องแลดี ตรงไหนยังปลา ตอนนี้มันเห็นได้ลูกมันทั้งเพทุกคน เออ หญ้ามันเยอะทุกคน
ป่าบอนแบบนี้
ใช่ น่าจะได้ใช่ไหม
ปลาลง ปลาลง ปลามันทน
ใช่ ลงปลามันทน ให้มันได้มาก่อนได้ไหมเนาะ
<laughs>
มีแน่ มาบังเอียดต้องมี ฮะน่ะ ฟองอยู่ใต้นั้นมันเห็นแล้ว น่ะ ใต้ตัวปลาเนี่ย นี่ แต่เราก็ไล่มันไป มีฟองไม่รู้มีปลาไหมแต่ว่า
ซ้ำดักทีเลย
ซ้ำทีเลย อ๋อน่ะ อ๋อน่ะ เอาละลูกมัน
นี่แม่มัน
จริงเหรอ คนหนึ่งได้ลูก คนหนึ่งได้แม่ทุกคน รอ เจอลูกมันอยู่เลย ไม่เจอพ่อมันทีทุกคน เราต้องหาปะมันให้พบ แบบว่าดำปื๊ดแบบตัวแก่เลยทุกคน ใส่เกือกนั้นเลยนะ สัตว์จริงนะ
เดิม
เออ มัน จ่าพบหรือยัง ดำปื๊ดตัวหรือยัง อะ ไม่พูดดู เขาเพิ่งตัดหญ้าใหม่ๆ กันเลยแต่มึงแกเนาะ เรียบร้อยทุกคน เออ พบไหมบังโล ทุกคน ตอนนี้เรายังไม่เจอเลยนะทุกคน ไม่โพ่เลยบังจ่า เราไม่ใช่มาเอาเมีย บังเอียดก็ขยันช้อนมากทุกคน เห็นบังเน่มาช้อนได้เป็น 10 พอบังเอียดมาไม่ได้ตัว เออ บังเน่พามาปล่อยนี่เลยทุกคน บังจ่า ไหนปลา โล บังเน่ ใช่ ทุกคน บังเน่เอาปลามาปล่อย อย่าเชื่อเอง บังเน่หลอนกี่ตายทุกคนเลย ฮะ เจอไหมบังจ่า พ่อมาดู ทุกคน เราต้องเอาไว้ได้ แบบ ทุกคน หล่อเป้านี้มั่วหน่อยเลยนี่ ฮะ เออ เห็นว่ากัน มั่วเลย ไม่พบทีเดียวทุกคน เออ เห็นบังเน่ตักได้เป็น 20 นี่มึงพอเงียดมา เออ ไหนวะ น้อย ได้มั้ง ได้ไหมวิบ อัลละ มีลูกมันเบิ่งวิบ ได้พ่อมันนะ บังจ่า บอกแล้วเชื่อบังเอียดไม่เชื่อ เชื่อบังเน่ทุกคน ฮะ ไหนด้านหลังดิ ด้านล่างดิ เห็นด้านบนไม่พบบังจ่า โอ้ เปลี่ยนหมดบังจ่าข้างในนี้ สงสัยเขาทำข้างในนี้ สงสัยที่เขาได้ เขาได้ข้างในนี้บังจ่า เออ เนี่ยฟอง บังจ่า บังเอียดพบฟองนะ บังจ่า ข้างในนี้มีลุ้นว่าเรา ฮะ มัน บังจ่า ข้างในนี้มีลุ้นว่าเรา โล บังจ่า ยิงนี่มาเลยอะ เผลอๆ บังเอียดว่าพวกนี้ได้ข้างใน ไหนได้ก่อนน้องวิบ ได้ตัวก่อนที่ มีไหมวิบ ล็อกลงมัน ถ้าพบฟองสักตัวบังเอียดว่า ใช่ ตอนนี้เราเข้ามาบุกในป่าเฮสโฮ ทีหลังบังเอียดลักมาคนเดียววะ ปลาบังวิบมาไม่ได้ปลาที รอมึงเก่า กูกลัวบังวิบ กูกลัวทุกคน
ครอบ ครอบ ครอบ
ครอบเลย เอาไป เอาไปไหนอะ
เอาไปไหน
เอาไปเลยว่าต้นไม้เออ นั่นน่ะเอาเลย เอาไปครอบก่อน ครอบอะไรสีเขา
อะไรอะ
กูกลัวอะไรวิบนะ เอาไงก็ได้ถุง เดี๋ยวบังเอียดแลก่อนว่าได้ตัวไหม รอทุกคน เหมือนกับเราโดนหลอน เหมือนกับเราโดนหลอนมาเลยทุกคน ตอนนี้เรายังไม่ได้ปลาเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า โห นี่ทุกคน วิ่งตัก วิ่งตักปลาใครไม่รู้มึงจ้า งั้นลูกปลาขึ้นมาบนนี้เลย เนี่ยทุกคน วิ่งตักมึงจ้า นี่รอยใครช้อนเตรียมมาแล้วนี่มึงจ้า เดี๋ยว เดี๋ยว บังเอียดต้องช้อนให้ได้ ได้ยังบังโล บังโลว่านัวมั่วด้วยผมจริงไหม เดี๋ยว เดี๋ยว บังเอียดลองเทสบนนี้ก่อน ใครช้อน ฮะ ไม่ได้ที่อ่ะ คลิป นี่บังเอียดตั้งใจหาอยู่ บังเอียดกะว่าข้างบนนี้ต้องมีสักตัว อะไรนะ ไม่นี่บังเอียดหาปลากัดก่อน หอมจามเอียดพบฟอง จ้า เนี่ย จ้า เนี่ยมันอยู่ในรูจ้า ล้วงเลยไหม ทิ้งเนี่ย ล้วงเลยไหม ไม่ล้วงเลยกันนั้น มึงจ่าช้าเลย ยังจริงเขี้ยวเงี้ยตา รอแล้วมึงจะจกซอย ยังแน่มึงเห็นว่า อยู่ในรูนั้นทุกคน ไหนอะ ไหนอะ พ่อตัวอะไรอะ ฮัลโหล จ้า ไหน ตักปลาอย่างนี้เล็กตัวคนนี้
ขึ้นมาสามแล้ว เดี๋ยว
บังเล่ บังเล่อยู่ไหน
บังเล่
มึงจ่าเรียกบังเล่ดิ
บังเล่มาลงก่อนเลย
บังเล่อยู่ไหน เรียกบังเล่มาจัดการดิ
หาสักตัวหาไม่ได้เลย
ไม่มีสักตัวที่อะ เดี๋ยว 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 ต้องไม่ยอม เสียชื่อหมด นั่นน่ะวิ่งอยู่น้องจ่า ลูกช่อน นั่นน่ะปลา ช่อน หายแล้วทุกคนเออ
เรียบร้อย เรียบร้อยที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลย
เรียบร้อยที่สอง
อ๋อเหรอ
เรียบร้อยที่สาม
มันน่าจะมีตรงนี้ก่อน อ๋อเหรอ พับลูกมัน
นานได้แล้ว
นี่ตรงนี้น่าจะมีคลองแกเนาะ
ทำนานได้แล้ว
นั่นน่ะ
ลูกมันเต็มแล้ว
จริง มีลูกตัวหนึ่ง แต่ว่าพระมันไม่รู้อยู่ไหน นั่นน่ะทุกคนเลยอ่ะ นี่บังเอียดพยายามจะหาพ่อพันธุ์มาให้น้องๆ เลยนะทุกคน แต่ว่ามันไม่โผล่ออกมาเลย
ไม่โผล่ออกมาเลย
บังเอียดยอม เหนื่อยกันเรา FC เลิกจับปลากัดเอาฐานทุกคน หมดทุกแหล่งจริง เป้งมาเป็นน้ำปื้นสวย